คือคดีที่ผมฟ้องหมิ่นประมาทกับยูทูบเบอร์สาวที่ชื่อนางสาวรติศาวิเชียรพิทยา หรือเนมยูทูบเบอร์เจ้าของช่องเนลเนมซึ่งอยู่ดีไม่ว่าดีออกมาทำคลิปหัวข้อสนธิทักษิณตำนานเพื่อนรักไม่ให้ยืมเงินจุดเริ่มต้นสงครามเหลืองแดง คุณรติศากล่าวพาดพิงถึงผมและมโนโซเชียลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างผมกับทักษิณบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันโน้นอย่างนี้ยืมเงินกันมาอย่างนี้ พอทักษิณไม่ให้ผมก็เลยออกมาประท้วงคุณทักษิณซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่มีแหล่งข่าวอ้างอิงเชื่อถือได้เลยแม้แต่นิดเดียว ที่ช้าก็เพราะว่าได้ข่าวว่าทางคุณรติศานั้นขอเลื่อนตลอดเวลาท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ไม่มีอะไรมากแค่แจ้งความคืบหน้าให้ท่านผู้ชมทราบว่าเรื่องไม่ได้เงียบหายไปไหน แต่การทำความจริงให้ปรากฏความพิสูจน์ความจริงนั้นบางครั้งเราต้องใช้ความอดทนใช้เวลาต้องรอคอยสักนิดหน่อยครับเดี๋ยวก็คงจะมีข่าวมาอัปเดตคืบหน้ากัน